สภาพนะ
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรนะ เออเกมเกม Dead by อ่ะก็จะอยากจะอัดมานานแล้วแต่มันแหลกไงก็เลยลองมาดูมันก็ไม่แหลกแล้วล่ะแล้วพี่แหลกปะ
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยลองว่ะ
เออ ไปเราไปเริ่มดีกว่าเกียดเปิดปะ
เออ คือ คือตอนเนี้ยมันรันมันหกสิบเฟรมนะเว้ย มันหกสิบเฟรมนะ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเข้าเกมไปไม่จะเหลือเท่าไหร่
อื
วันนี้อยู่ผมเฟิร์สครับ
ม แก๊งเฟิร์สสองครับผม
เก๋งเฟิร์สเฟิร์สนะ เออ
เออ
ด่าอะไรวะ โอ้ภาพโคตร โฟร์ เค อะโอ้ยภาพโคตรชัดเลยอะภาพสวยมากเลยอะดูดิปรับภาพปานกลาง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ไงล่ะ
มันมีคนไม่ได้เอาของมาว่ะหรือหรือพี่วะ
ใครอ่ะ ดูสิ
<chuckles> พี่เปล่าวะ
ผมไม่ได้เอามาเลยแหละ
เผชิญหน้ากับ The Clown
อ่า
มา โรงแสอะไรวะโรงแสดงการมาบอก
เออ
อะไรวะ
ลงแสดงการบำบัดด้วยพี่บำบัด <laughs> บำบัด
มาฮะทุกคนนะ
โอ้
คือเราเราไม่ได้เล่นกันนานเลยถูกปะคือไม่รู้ว่า
เออ อืม พี่ยังไม่ได้เล่นนานแต่ผมมาเล่นอยู่
อืมฝีมืออะไรตกหรือเปล่า เฮ้ยเกินไปเปล่า
เฮ้ย
มาเดี๋ยวเราหาเครื่องก่อนแล้วกัน
เห็นว่ามีตัวใหม่มาด้วยนะเออตอนนี้มีตัวใหม่มาสองตัวสเวลกับ
อุ้ย อุ้ยมีเครื่องตัวนี้เฟิร์ส อันนึง
อ่า Murder ใน
พี่เจอเครื่องพี่เจอเครื่อง
ฆาตกรนั่นแหละ
ซ้ำก่อนแล้วกัน
โอเคเจอเครื่องแล้วครับท่านผู้ชม
อุ้ยใครวะเฟิร์สมึงวะ
มาผมเอ๊ะหาตีใครได้ตั้งเนี่ยเออ
โอเค
จะใครเป็น
โอเคได้อยู่
คนหล่อขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้หล่อตั้งไง
โอ้ยแมงมาแล้วตัวพี่ ปั้นต่อเลย
อุ้ยอุ้ยมันมามา อุ้ยตรงนี้เลย
อ๋อ อุ้ยตัวตลกทุกคนเลย
เฮ้ยตรงนี้เลยนี่หว่า
ผ่านไหมเชี่ยเพื่อน
มันอยู่ไหนอะ
โดนไปเด้ไปแล้วขับเด้ อืมอืมบิด
อุ้ยเดี๋ยวอย่าโลกนี้ดิมัน ตามปะ
ไปเลยไปเลย
อุ้ยเชี่ยอยู่นี่
เอ๊ะมา
ซ้ำต่อซ้ำต่อซ้ำต่อ
แหมเขาไฟเมามาแล้วตอนนี้
โอเค
เออ
รู้สึกเสียวที่หลัง
อ้าไอ้เหี้ย
โดนโดนตรงไหนวะ
ตัวตลกไว้พี่ระวังนะมัน มันจะปาขวดควันมามันจะทำให้เรามึนเมาแล้วเหมือนมือกัญชามา
มาหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องสวยไป ไปเครื่องไหนต่อ
เออ ไปก่อนเลยเพ่ผมไปช่วยเพื่อนกว่า
หาเครื่องหาเครื่อง โอเคงั้นพี่หาเครื่องรอนะ
โอเคละ อุ้ยไปเจอครับไปเจอต่อย
มันอยู่ไหนอะ
ไอ้ยืเยี่ยไม่โดนไม่ไกลเลยใช่ไหมเลย
อุ้ยตรงนั้นเลยนี่หว่า อุ้ยเดี๋ยวนะ พี่อยู่ใกล้ว่ะอุ้ยเชี่ยมันมาทางนี้ด้วยไอ้เฟิร์สชิบหายเฟิร์สเหี้ยเฟิร์สเฟิร์สกลับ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 
เอาไป เฟ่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 ผมไปช่วยเองไว้เฟ่ไม่ต้องห่วง
โอเคโอเคไปช่วยไป
มันมาทางนี้เลย
เดี๋ยวพี่หาเครื่องก่อน
ยากว่ะ
ตอนนี้เครื่องเราสามเครื่องแล้วฮะคุณนะ <laughs>
ทำไมมาจริงด้วย มาแล้ว จุ๊บ
อุ้ยมันอยู่ไกลอยู่นะทำไมเล่นไปเพื่อนตายไกลมากเลย
เฮียจะงานไม่ได้เพื่อนเพื่อนมึงปิงเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนปิงเพื่อน
รู้ผีตรงรู้ผีตรงนี้ เดี๋ยวพี่ตีเครื่อง
เหี้ยเพื่อนปิง
โอเคพี่ซ่อมยาวๆไป ปล่อยให้ไอ้เฟิร์สมี
สวัสดีครับ
หน้าที่ช่วยเพื่อนไป
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้บาเด้นะเออบาเด้ไม่ไม่เฝ้าอ่ะเฝ้า
อุ้ย จะโดนนะเพื่อนอีกเร็วเหรอ เพื่อนเราเท่าไหร่แล้วเพื่อนอ่ะ เฮ้ยเหี้ยใครวะสะดุ้ง
เออตีพอมาท็อปมาแล้วครับ ไอ้เจอมันท็อป
เฮ้ย
อุ้ย โอ้ยไอ้ได้ไหมเนี่ย เย้
เรียบร้อยเฟิร์สไปแล้วเหี้ยตัวแบกไม่ต้องห่วง
โอ้ผมแล้วไม่ได้
เดี๋ยวนะเฟิร์สมึงโดนห้อยตรงไหนอะ
ที่เดิมเลยพี่แม่งเราผมวะ
ตรงไหนที่เดิมของมึงอะตรงนู้นเลยเหรอ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนะ
ได้เลยผมก็รู้ ทำเครื่องไปเลยพี่ไม่ต้องห่วง
โอเคโอเคซ่อมเลยซ่อมเลย
ต่อไปเลย เแล้วเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายแน่นอนตายแน่นอนปั๊บตายอุ้ยใจฮะเด็ดฮาร์ดเด็ดฮาร์ดต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาว่ะเอาว่ะ
เกมเดิมเร็วพี่ชาย
อุ้ยเอ้า
ใครตายวะ
ไอ้เหี้ยเครื่องระเบิดตอนเสร็จพอดีไอ้สัตว์
ไปตอนแล้วเออเพื่อไปช่วยเรา
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่หาเครื่องต่อ
โอ้
เดี๋ยวพี่หาเครื่องต่อไป
ยก็มาดิครับอุ้ยไม่ได้หนึ่งด่าน
เลยสองอุ้ยเหี้ยสะดุ้งไอ้สัตว์
ผมผมผม
โอ้โห
พี่หิวหน่อย
ไม่หิวได้ไหมขี้เกียจหิวว่ะ
เฮ้ยเกิดไปแล้ว ไม่ต้องหิวหมดไฟ
งุ้ย
อุ้ย เหมือนรู้อ่ะมันเอาบาร์บีคิวมา
อุ้ย
บาร์บีคิวว้าวไอ้เหี้ยป่ากูป่ากู
เชี่ยเชี่ยมันจะมีเครื่องตรงนี้
ปั๊บตีมาหนึ่งตีตีมาหนึ่ง
อุ้ยเหี้ยมึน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  เหี้ยมึงอย่าล่อมาทางนี้มึนไอ้สัตว์
ปั๊บโอ้โหข้ามเต็ม จุกยาก
เหี้ยมึนมึนมึน
จุกยากจุกยากจริงจุกยากเกิน โดนไปแล้วไม้นะ ปั๊บปั๊บไอ้เหี้ยเกือบโดนตีเกือบโดนตีเกือบโดนตี
เดี๋ยวพี่ซ่อมเครื่องตรงนี้รอแล้วกัน
เกือบโดนตี
เดี๋ยว
อ้าวไปเกินไปเราคุยเก๋ไปคุยเก๋
เร็ว
เฮ้ยแทงหลังแทงหลังใช้ได้เออ เอ๊ะมาก็มาดิครับมาดิครับไปเล่นต่อครับมาดิไล่ยาวไล่ยาวมาไหนไล่ยาวไล่ยาวครับ
เอาว่ะเขาหลุดแล้วว่ะเกินว่ะ เฟิร์สเล่าไปที่อื่นนะอย่าเล่ามาทางพี่นะ
จังหวะนี้ไล่ยาวครับไล่ยาวครับผมอ่ะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
พี่อยู่ที่ ไม่รู้ว่าภาพผมมันเป็นแบบนี้
เกี่ยวทางตัน ทางตันอย่างนี้
เฟิร์สอาจอใช่ไหมเฟิร์ส
อัดก็อยู่ อึ๊บอ้าวอึ๊บเอาไดฮาร์ดติดไอ้เหี้ยโอ้ยฟันบืดฟันบืดอืมบืด บืดไปดอนไปแล้ว ข้ามข้ามข้ามที่เดิมวางไม้ไปเลยครับ ฮึบ
เราไม่รู้ว่าฝั่งนั้นเป็นยังไงนะแต่แบบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบว้าวอ่าเรียบร้อย
เขาดูเหมือนจะสนุกอยู่แต่ เรียบร้อย เฟิร์สดาวไหนวะโอ้โหเหี้ยไกลชิบหายเลย
จะมาหาผมแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เขาจะมาเฝ้าเหรอ
ไม่เข้ายังไม่เข้าแต่มันก็จะเข้าอยู่แหละ
กูเอง
พี่พี่พี่ข้างหน้า
โอ้โหแม่งเอ้ย
เพื่อนมีนาฬิกาเพื่อนมีนาฬิกาไหมขอร้องเรามีนาฬิกาเถอะนะ แกมีนาฬิกาใช่ไหมล่ะโอเคไปต่อโอเค
อุ้ยเชี่ยเพื่อนเออไอ้เหี้ยเอ้
อ่าเรียบร้อย
ย ฮันเตอร์แม่งปาขวดอะไรไม่รู้มาเฮ้ยมันตัวอะไรวะ
ต้องเปิดต้องเปิดต้องรีบเปิดก่อนเลยจังหวะนี้ต้องรีบเปิดเลย
มันเอ้ยไม่น่าไปช่วยมึงเลยเฟิร์สเอ้ย อุ้ยมันพยายามมันพาพี่ลงห้องวีด้วยเหรอ
อ่าขี้ยแล้วพี่อ่ายากแล้วพี่ชาย
โอ้โหพากูลงห้องวีด้วย
ว่าจะมีโนวันเปล่าเนี่ยเราคือประเด็น
ถ้าเฟิร์สโดนอีกรอบนึงคือตายแล้วนะ ใช่ปะ
ไม่มีคนเอาใช่ไงผมไปช่วยไม่ได้
เมื่อมึงโดนอีกรอบนึงคือตายเลย
เฮียอะไรพี่
เพื่อนไปช่วย
เก้าได้เก้าเก้าหรอ
อ๋อ
แต่เพื่อนมันช่วยเพื่อนมันช่วยได้ป่าวะ
เฮ้ย สักพักไปไปมา
เฮ้ยมันแคมป์เหรอพี่มันแคมป์เหรอ
ไปไปมาลืมลืมเปิดไมค์เหี้ยเลยนะ
เนี่ยมันแคมป์วี เฮียเลย เพื่อนแม่เอ้ยพี่มันแคมป์วีอะพี่ชาย
อุ้ยมันอยู่ข้างบนหัวเลยว่ะ เหมือนมันเฝ้าพี่อ่ะ
ใส่ต้องลุมอ่ะใส่ต้องลุมช่วยอ่ะพี่
มันเฝ้าอยู่ข้างบนหัวพี่เลยว่ะ
มาแล้วตัวตลกไม่มาแล้วเพื่อน
โอ้โหเกินไปเปล่า
ลุมช่วยลุมช่วยเพื่อนลุมช่วยเลยลุมช่วยเลยตัวนั้นนี่
พี่อย่าบอก เฮ้ยเข็มเข็มขิ
อ่ะแล้วแล้วห้องวีไม่อยู่ตรงไหนวะพี่
เหี้ยแม่งที่แทงโผนะ
ห้องวีอยู่ตรงไหนวะ อ่าฮ่า
กูไม่เห็นพี่หรอ
โอ้ติดเต็มห้องจะเล่า
เร็วๆ ใครวะเฟิร์สปะเฟิร์สมันตามมาเฟิร์ส
เอ้ย
เฟิร์ส
ไปต่อลักเทนะ
เฟิร์ส เฟิร์สหนี
ปอนสุดชีวิตสุดชีวิตสุดชีวิตที่ฉันจะทำได้สุดชีวิต
เอออุ้ยเหี้ยเฟิร์สเกือบตายไอ้ฟ้า อุ้ย ขอโทษ
เอาเฮียดิเอาเฮียดิเอาเฮียดิโดนฟรีดิคราวนี้
พี่ใจเย็นรอก่อน
เอาโดนฟรีดิครับพี่ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเฟิร์สใจเย็นนะ
อยู่เฉยๆก็ตาย
มันฟื้นกูดิ
ไป ไป ไม่ฮึบฮึบมา
โอ้โห
จุกสเต็ปอีกรอบสเต็ปอีกรอบไปแล้วจ้า
โหแทบ
วับอึบไป อึบไปเอ้ยตายไม่ตายพี
เหี้ยเลยไอ้เจ้ากูโดนแม่ง่
ตายโดนบุลลี่ว่ะโดนบุลลี่ว่ะพี่
ไอ้เหี้ยแล้วทำไงเลยเนี่ยไม่ใช่ตัวแบกไปแล้ว
พี่ต้องออกแล้วว่ะ
เดี๋ยวพี่หาทางออกรอก่อนแล้วกัน
คืออะไรพี่
ให้พี่ออกเลยเหรอ
ออกเลยผมตายแล้ว
ไม่พี่ไม่อยากทิ้งน้องรักนะ
ไอ้มัน
แต่
ไอ้ช้างมันมอลลี่กู
แต่ที่จริงกูก็จะทิ้งอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง
ไอ้
ของพี่มัน
อ่า
ร้านแก๊ส
ร้านแก๊ส
ร้านแก๊สเฮเว่น
แก๊สเฮเว่น
โอ้โหใครอะใครอะอุ้ยสามคน
เซ เว่นนี่ไม่ใช่
อยู่ด้วยกันสามคนเลย
<laughs> มาเด้ เป็นใครอ่ะเราอ่ะ
อุ้ยอ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บยอยย
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ไปเลย
มา เราหา
อ่าเสียอย่างนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้น่าจะอาจจะเป็นเดสลิงเกอร์ก็ได้
ทำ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  มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่เดสลิงเกอร์แต่ก็ใช่แน่นอนใช่ป่าวะ
เออมันตามพี่เฟิร์สไอ้เฟิร์สมันตามพี่ ว้าย
ไอ้นั่นไงไอ้เฮียนี่มันนี่ด้วยว่าพีระมิดด้วยว่า
หาไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้ไอ้สัตว์ไม่มีไม้
เฮียแล้วพี่ อ่าเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ไอ้เหี้ยไม่มีไม้ไอ้เหี้ยกูโดนกับดักไอ้สัตว์เอ้ย
เออเชียแล้วเอ้ยพี่พี่พี่มีสิทธิ์โดนเนี่ยโมลี่เลยนะ
ไอ้เฟิร์ ส
ไอ้พี่อยู่ไหนวะ
ไม่มีไม้ว่ะ มันเห็นว่าวะ
เอ้าเฮียแล้วพี่เฮียแล้ว
เอามึงดักเอาล่อมาทำไมอ่ะ
ฮึบฮึบ ปั๊บแม่งวืดวืดหนึ่งวืดสองวืดหนึ่งวืดหนึ่งวืดหนึ่งปึ๊บ
มึงล่อมาทำไมอ่ะ ไอ้เฟิร์สยังล่อมาทำไม มึงล่อมาเนี่ย
ปั๊บอ้าวเฮียแล้วพี่อ้าวเฮียแล้วอ่า
อุ้ยหัวสามเหลี่ยม
อ่าถูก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 คำต่อครับจังหวะอะไรเนี่ย
แล้วกูต้องดึงเลยออกจากตัวมันดึงไงอ่ะ
พี่อยู่ไหนน่ะ
ไม่ต้องดึงเลยออกจากตัวไม่รู้
อ่าเปิดตู้เปิดตู้ซ่อมต่อซ่อมยาวๆซ่อมแล้ว
กูเพิ่งถามแล้วตอนนี้ไม่มีไม่มี
ซ่อมยาวๆ
หาที่แอบก่อน
ยาวไปเรียกไป กดกด ยาวแม่งมาแล้วแม่งเจอแล้วเจอกูแล้วยี่หาย ไปแล้วไม่เล่นมาตรงนี้ด้วยไอ้อ้าวอ้าวอ้าวมันเห็นปะวะ
มึงกูเจอผีตรงนู้นน่ะ
มันเห็นปะวะเมื่อกี้
นั่นแล้วมันถอดนี่ยังไงอ่ะ
ไอ้ยังไม่เห็นเลย ซ่อมต่อครับซ่อมต่อ
แล้วพี่โดนอะไรไม่รู้อ่ะเฟิร์สที่มันเป็นวงวงรอบตัว
ต่อครับซ่อมต่อครับไม่เห็นก็ซ่อมต่อ
โอเค
ปั๊บเสร็จแล้วก็วิ่งต่อเลยจ้ามาเลย
เฟิร์สเหมือนพี่โดนโดนโซ่ว่ะ เหมือนเหมือนพี่โดนโซ่อะไรไม่รู้อ่ะมัน
นั่นแหละพี่มีสิทธิ์โดนโมลี่ได้เลยเว้ย
มัน คืออะไรวะโมลิ
ไอ้ถ้าอะไรวะถ้าพี่โดนแขวนครั้งที่สองแล้วพี่อาจจะโดนโมลี่ได้ โมลี่เลยอ่ะเออนั่นแหละ ป่าวะมันเรียกโมลี่ป่าวะ
คือตายเลยเหรอ
โอ้ย
ก็คือโดนแบบขั้นที่สองคือตายเลยเหรอ
ตาย ใช่ แขวนครั้งที่สองแล้วก็
อ๋อโอเค
ล้มอีกก็ตายเลยแหละ
โอ้โห
เออแต่ว่า
ใครวะ ย่องอยู่ตรงนั้น
เอ้ยใครซ่อมเครื่องเนี้ย สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
อ่าไอ้เหี้ยเสียงนี้มันคุ้นๆหู มาแล้วมาหรือยังยังไม่มาโอเคอยู่ไกลอยู่แม่งเดี๋ยวเสือกมาแล้วแม่งมาแล้ว มาแล้วเพื่อรับต่อแทนทีที่เอาหายเฮ้ย
เปียกตรงนี้แหละ
เอาเฮ้ยหายเอาบูบู
เฮ้ยโอเคเพื่อนซ้ำเพื่อนซ้ำ
มันหลงเหรอวะด่ะ
โอ้ยเหี้ยแล้วมาอยู่ตรงนั้นมาอยู่ตรงนั้นมาอยู่ตรงนั้น
ไปซ่อมต่อใช่ไหม
เฟิร์สมันยืนมองว่ะ
ทำอะไรอ่ะ มันว่าอะไรวะอ่ะ
ผียืนมองว่ะ เฮ้ยผีเห็น
เอาไปเดี๋ยวครับเนี่ยแล้ว
อย่ารอดนะมึงอย่ารอดทางนี้นะมึง
อ่าเฮียเลยพี่ อ่า อ่าแม่งมาแล้วฮุบฮุบเอ๊ะไม่โดนไม่โดนไปหนึ่งคติของพี่แก ไม่โดนฮุบ
กูแอบตรงนี้แห โอเคพี่เจอที่แอบแล้ว
มาดิ ไปเลยครับให้เพื่อนไปเลยให้เพื่อนจู้ไปก่อนเลย
เดี๋ยวไปซ่อมเครื่องต่อ คือเสียงอยู่แถวนี้วะ ใครวะไอ้เฟิร์สปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ลองข้าเขาเลยยัง
มันไหม้แล้ววะ
ไป
หนีดิ
วิ่งวิ่งครับ อุ้ยจริงเหรอ
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว ไปติดติดติด
เออมาดิ
โอเคเจอเครื่องนี้อีก
เฮ้ยเครื่องนี้มีการซ่อมไว้จะเสร็จหรือเปล่าวะ
เจอเครื่องนี้ อุ้ยอะไรวะ
ซ่อมเลย
อยู่ดีจอฟ้า
นี่นี่นี่ซ่อมแล้วพี่
อยู่ดีมันมันเป็นแสงสีฟ้าเฉยเลยว่ะ
ตามท่อให้มันหาย ไอ้นี่ไงอะไรวะมันคืออะไรวะโทเทมโทเทมฟ้าพี่ โทเทมเราอะ
อุ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
อุ้ยเพื่อนล้มอ่า
เฟิร์สอยู่ใช่ไหม เฟิร์สไปช่วยช่วยช่วย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊ใหญ่เก็บด้วยเจ๊ใหญ่เยอะ
เดี๋ยวพี่หาเครื่องซ่อมให้ โอเคเดี๋ยวพี่ถอนโทเทมก่อน ถอนโทเทมไงอ่ะ
ไอ้นี่มันโทเทมฟ้าเราโทโทเทมฝั่งเราพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ เพื่อนมันช่วยมันแคมป์เหรอ
หรือมันจะเฝ้าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้วะ
แต่ตอนนี้ขอซ่อมก่อน
<coughs> ใช่ครับซ่อมก่อน
ฮะ ยังยังไม่มาเพลงยังไม่ขึ้นใจเย็นดิ
อ๋อเหรอ
แต่แล้วมันหนึ่ง
ไปเครื่องต่อไปเครื่องต่อไป
เออ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนพี่พี่ไปซ่อมเลย
โอเคโอเค
ไอ้มากับดักไม่อ่า
เครื่องหายากจัดเลย
มามาดิเอาไม่อยากบอก
เนี่ยเจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้วเฟิร์สอยู่ใกล้ผีด้วย
โอ้แม่งเฝ้าเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ซ่อม เดี๋ยวพี่ซ่อมมา
เออ ไปเลยเสียสไลด์แม่ง
เรียบร้อย พี่ตบ
แกนี่เฝ้าดีนะ
โดนแน่
มันเล่นเฝ้าอ่ะพี่ ช่วยไม่ได้เลย มันเอานี่มาเลยเอา skill อะไรมาสักอย่างเนี่ย
เครื่องระเบิดอีก
แม่งเฝ้าขนาดนั้นเลยเหรอ ไอพี่พี่มาช่วยมันหน่อยดิ มีแทงหลังพี่ชาย
แอบอยู่แอบอยู่ไอ้
อ้าว เอาพี่พี่พี่ เอ้ยพี่มาเสียสละจะมาช่วยผมอะไรเนี่ย ผมมีแทงหลังพี่ไม่ต้องกลัว
พร้อมยัง
เออพี่
เข้าไปนะ
มาเฝ้าไง
ก็มันเฝ้ากูได้ไง
เฝ้า
ดูมันจ้องเลยน่ะกูจะไปไง
มาเลยมาเลยเร็ว มาเลยพี่
ไป
เออช่วยเลยช่วยเลย ไม่ใช่อ่ะเอาพี่กูตาย
เออ โอเคเดี๋ยวพี่ฮิวตัวเองนะ ไอ้เหี้ยผีแม่งเล่นไม่รู้ว่าแม่งเล่นเฝ้า
เดี๋ยวแล้ว
อ้าวผีมันเอามามากูเฉยเลยว่ะ อุ้ยมันยืนมองกูด้วย เออ
มาดูเขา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  วักเตอร์ฟ้าอาเมโดมาดู
โอ้ยเหี้ยเออมันจะแขวนกูแล้วไอ้เฟิร์สแขวนกูแล้ว แขวนกูจนได้กูตายปะน่ะ
แก่แล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้โหผีทำตัวอ่ะดูดิยืนมองอ่ะ
ผีไม่เฝ้ามาก ไป
อ้าวๆ
ไปเอาไปเอาไป
ๆ อ้าวผีหาย
ไปของใจเอาไหม
ไอ้เหี้ยผีปิงว่ะ
ไม่ผมมาปิ๊ง ผมมาปิ๊งด้วย
ไม่รู้อยู่ดีผีวาร์ปอะ
เปิดแม่งเลย
โอ้โฮ มึงรีบเปิดเกิน
เอาใครเปิดวะ มันเปิดเลย เคหมดแล้วเลยอ่ะกู
เหี้ยมันแคมป์มากดูดิ
เข้าสัตว์ทางนี้เข้าสัตว์เลย ทางนี้เข้าสัตว์เลย
โอ้โฮ มึงก็แคมป์เกินบางทีอะดูดิเฝ้าเลยอะ
วันนี้
มันไม่ไปเว้ย
พอสัตว์ เชี่ยนี่แม่งเข้า
เปิดเข้ามา มาเลย
เชี่ยนี่
มาเลย อยู่สองคนเปิดเข้าไป
ไอ้มันเฝ้า ไอ้แม่งเฝ้าเลยเว้ยแม่งอะไรแม่งของจริงเลยโอ้เอาเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึง
เออโดนตีนตีนล้ม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน เดี๋ยวเพื่อน เพื่อน
เพื่อนล้ม
เพื่อนอย่าตามกูเพื่อน
เอ
ไอ้เฟิร์สหนีแม่ง
อ ไปเลยพี่เอา
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่
เฮียเฮีย
มันตามพี่เฟิร์ส
อยู่ไหนน่ะ
ไม่ ไม่มีไม้ ไม่มีไม้ ไม่มีไม้
เฮียแล้ว
ไม่มีไม้ อุ๊ย เหี้ยมันดัก แม่งเอ้อ
ไม่ทันไรวะพี่ชาย ผมไม่ช่วยพี่ไม่ได้วะ
มันฉลาดอะ ไปเลย หนีไปเลย
เออไม่ได้
พี่ยอมตาย
ผมช่วยพี่ไม่ได้
ให้พี่ลองเสี่ยงไหม?
เสี่ยงไปเลย
โอ้ เสี่ยงไม่น่าได้แล้ว
เออเสี่ยงไม่ได้แล้วนี่หว่า
มันจะแทงกูแล้วอะ
มันเฝ้าขนาดนั้นเลย
เออ สัส
ไอ้เพื่อนฮิวหน่อยดิเพื่อนเพื่อน
โอ้ พลาดอีกแล้ว
ตาย
จะตายแล้วอะ หนี
ตายแล้ว
ไป ออกไปเลย ออกไปเลย ออก ออกไปเลย
พี่พี่กดพลาดเลยพี่กดพลาดเลย
ออกไปเลย
เพื่อนมันก็กล้วยอย่างเลยฮะ
ไปแล้ว ตายก็ตายไปงั้น
พี่ไปทางบ้านบ้านเล็กพี่ไปทางบ้านเล็กอ้าวไปนู่นแล้ว
บ้านเล็กอยู่ไหนอะ?
เออไปไปข้างหน้าเลย เออไปข้างหน้าเลย
ไม่ มัน slow มัน slow เพื่อน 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 กูยังต้องรอด เราต้องรอดไปด้วยกันเพื่อนรักเอ้ย
อย่ามาเตะกูดักใต้
โอเค
อย่ามาเตะกูดักใต้ อย่ามาเตะ
โอ้โฮออกมาแล้วอะ
มันหอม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 
อะไรอะ
สงสัยว่าต้องซ้อมเต้นเหรอวะ
ไปดู
ไปละบาย
อ้าว ออกมาแล้วเหรอ? เออ เดี๋ยวดิ ดูเพื่อนดิ ดูเพื่อนดิเพื่อนจะออกมาเปล่า?
ไอ้ฆาตกรไม่โคตรเข้มเลย
ดูดิ
เพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนมันหาหลุมว่ะเพื่อนตายแล้วน่ะอ่า
เรียบร้อย ว่าจะหาหลุมก็ตายเลย
เพื่อนหาหลุมอ่ะ
เฮ้ย โอ้โฮเหี้ย
เพื่อนตายอ่ะ โอเคก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อนกับอ่าแล้วฟื้นฟื้นนะแก๊งฟื้นฟื้นของเรานะครับผมเออ
เออ
ไปละเจอกันเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคไปละบาย
โอ้ อย่างงี้เลยเหรอ?
เออแน่นอน
โอเค ๆ
เดี๋ยวขึ้นอะไรวะลิงก์เอ่อขึ้นช่องไอ้พี่แกเลยอะตอนเขาเล่นกันเออ ไปละ
เออ เดี๋ยวขึ้นช่องไอ้เฟิร์ส <unintelligible> โอ